สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมเนาะวันนี้เราอยู่กันใน Roblox อีกแล้วนะฮะวันนี้เรามาในแนว obby นะครับผมเนาะพอดีเพิ่งไปเจอ map ใหม่มานะครับก็เป็นรูปเด็กน่ารัก น่ารักไหม <laughs> นะครับผมชื่อ map ว่า baby bobby's daycare นะครับผมเนาะก็เป็นเอ่อ first person obby นะครับผมเนาะอันนี้ก็ไม่เคยเล่นนะอันนี้เล่นครั้งแรกเหมือนกันนะครับผมเนาะเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูนะครับว่าในตัว map นี้เนี่ยเขามีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับผมไปเลย
สวัสดีครับพี่ต่อเชิญเข้าไปเล่นได้เลย
Get the feel good. Feeling shitty in my bed, didn't take my fucking meds. Hyper pop up in my ears, everything just disappears. Don't wanna be someone else, just don't wanna hate myself. I just don't wanna hate myself. Said I wanna feel good.
นะก่อนเข้าไปเนี่ยครับผมเนาะนี่มันจะมีตรงนี้ครับ first person เนี่ยครับผมเนาะก็คือตรงนี้มันจะเป็นมุมมองนะให้เราเลือกได้เลยครับมุมมองถ้าเปิด on ไว้เนี่ยก็จะเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะครับผมเนาะก็คืออ่าเหมาะกับพวกมือถือแท็บเล็ตอะไรพวกนี้นะฮะแต่ว่าของพี่เนี่ยถนัดแบบเห็นตัวละครมากกว่านะเดี๋ยวกดปิดไปนะแล้วก็เลือกเลยนะครับผมเนาะโอเคหลังจากที่เข้าเกมมาแล้วนะครับผมเนาะเราก็มาอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมแบบนี้นะฮะมีตุ๊กตงตุ๊กตาโน่นนี่นั่นนะครับผมเนาะเฮ้ยตุ๊กตาเขามีตาแดงๆด้วยนะไอ้นี่น่าจะเป็นกล้องวงจรปิดนะครับ <laughs> พูดไปเรื่อยเนี่ยให้เปิดตรงนี้ฮะปึ๊บนี่เป็นไงฮะเห็นป่ะเอ่อประตูเลเซอร์ก็จะปิดลงนะครับผมเนาะทำให้เราเนี่ยสามารถเดินทางต่อไปได้นี่เป็นไงปึ๊บทีนี้เราก็สามารถไปได้เรื่อยๆนะครับผมเนาะนี่นี่เข้าห้องระบายอากาศเนี่ยเพื่อที่จะไปอีกด่านหนึ่งนะในระหว่างที่เราเดินอยู่นะครับก็จะได้ยินเสียงเด็ก เล็กเด็กทารกนะครับก็ ดังอยู่เรื่อยๆนะครับผมนี่ตรงนี้นะมันก็น่าจะใกล้ นี่ฮะออกมาโซนข้างนอกแหละเมื่อกี้น่าจะเป็นเพื่อแบบเออเหมือนศูนย์เด็กเล็กอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ตรงนี้ก็เฮ้ย โอเคไปต่อรู้สึกว่าเอ่อมันจะไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดนะครับผมเนาะที่เรากดมานะครับเป็นระดับ expert นะครับผมเนาะแต่ว่าในการเล่นเนี่ยมันไม่ expert อย่างที่เราคิดเลยนะครับผมเนาะนี่นะก็เป็นด่านกระโดดง่ายๆเลย obby ง่ายๆนะผมแต่ว่ากะจังหวะดีๆนะครับอย่างเช่นแบบนี้นี่นี่เป็นไงดอกเดียวรู้เรื่องนะครับไม่ได้ยาก นะแล้วก็มากดปุ่มตรงนี้ฮะเพื่อเปิดการทำงานของถาด ถาดใช่ถาดวะ นี่ฮะเปิบ เปิบ เปิบนี่เป็นไงฮะแล้วก็เอ่อมองด้านบนครับ นี่มันคือตัวเด็กใช่ป่ะเด็กมันนอนคว่ำอยู่นะคุณ เห็นไหมเนี่ย เออไป เข้ามุม เออ นะฮะต้องหมิ่นหน่อยนะหมิ่นหน่อยนะเหมือนเขาทำมาให้แบบว่าหมิ่นเลยอ่ะนี่เขาทำอะไรกันเนี่ย อย่ามาสนใจพวกฉันแกรีบวิ่งไป อ่าโอเคตอนนี้นะฮะเราก็มาอยู่ในโซนของบล็อกไม้นะครับนี่เห็นป่ะมันหมิ่นจริงๆมันต้องนิดเดียวอ่ะ จริงๆใครๆก็โดดได้เฮ้ยชิบะนี่เป็นไง easy เฮ้ยชิบะดิเฮ้ย เออ นี่ฮะก็ง่ายๆนะส่วนอุปกรณ์พวกนี้อาจจะเป็นเอ่อพวกอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆนะครับผมเนาะแต่ว่าเราไม่ซื้อเนี่ยไม่ใช่ว่าอยากเก่งนะครับผมเอ่อไม่มี Robux <laughs> อันนี้ก็เป็นเหมือนแบบเอ่ออะไรวะเนี่ย cotton bud เหรอใช่ไหมหรือว่าไม้ตีกลอง ไม่ได้ยากนะครับไม่ได้ยาก ฉันรอแกมานานแล้ว นี่เป็นไงจากประสบการณ์เนี่ยผมนะไม่ใช่จากประสบการณ์นะครับจากคนที่ข้างหน้านะเราไม่สามารถยืนได้นานนะเพราะว่าไม้มันจะพลิก นี่เป็นไง มาเร็วๆน้องพี่รออยู่ นะผมเนาะเราก็ไม่สามารถรอน้องเขาได้นะครับผมเนาะเพราะเราเรารีบเนี่ยให้ทำการยิงตัวเองนะครับจับตัวเองเข้าไปในปืนใหญ่เนี่ยแล้วก็ยิงตัวเองไปที่เอ่อโซนถัดไปแบบนี้เหมือนวิ่งย้อนกลับมาเลยว่ะนะผมก็ขึ้นบันไดไปปึ๊บ ขึ้นไปเนี่ยเหมือนวิ่งย้อนจริงๆนะคุณเมื่อกี้เราอยู่ด้านด้านไหนวะจำไม่ได้ แล้วก็พยายามเข้าไปเนี่ยรู้สึกว่าจะน้องเวนเดย์เนี่ยจะตัวใหญ่กว่า ท่อระบายอากาศนะครับก็จะ เข้ายากนิดนึงครับแต่ก็เข้าได้ตรงนี้นะฮะเรามาอยู่ในโซนของ ห้องนอนนะครับก็จะมีน้องหนูคนเนี้ย หลับอยู่ แก อย่าทำให้ฉันตื่นเอามึงไม่ตื่นมึงพูดได้ไงวะ เนี่ยน้องเขาก็หลับ ขี้มูกไหลแต่ตาเปิดนะหลับกลแต่ตาเปิด เอ้ยตดด้วยอ่ะเฮ้ยขยับขาแล้วตดด้วยอ่ะนะครับน้องเขาก็ตื่นมาแล้วตื่นมาไล่ทำร้ายเราแน่นอนนะครับเพราะว่าเออเราเนี่ยไปทำให้เขาตดนะฮะจนเขาสะดุ้งตื่นไม่เกี่ยวกับกูเลยเนี่ยในระหว่างที่วิ่งอยู่นะครับหรือว่าเดินทางมาตั้งตั้งหลายครั้งนะครับผมเราก็ได้ยินเสียงเด็กอ่อนอ้อแออ้อแอมาตลอดนะครับผมเนาะแล้วก็โซนนี้เป็นบันไดนะครับน่าจะน้องเขาน่าจะขึ้นตามเรามาไม่ได้นะ เฮ้ย เฮ้ยได้ปะ บ้าแล้วบ้าแล้ว เฮ้ยได้เฉยปะ เอ้ามันจะตามไปถึงไหนแล้วเนี่ย เอ้า What จริงๆอ่ะ น้องมันไม่น่าตามเราทันเว้ย แต่ทำไมมันทันวะเกมบั๊กเกมบั๊ก น้องมันรู้มากว่ะเราต้องรีบไปเอ้าเราเปิดอยู่แล้วฮะเน่ แกตามฉันมาไม่ได้หรอกอ๋อเขาตามเราไม่ทันฮะเขาแบบ ร้องเลย แกยังอ่อนนะเจ้าหนู นะครับเราก็วิ่งต่อไปฮะ เอาล่วงเอา นะครับจากที่เราจะรอดพ้นจากน้องเขานะครับกลายเป็นว่าเราเนี่ย ตกมาในลำไส้ใหญ่ของน้องเขานะครับผม อะไรครับเนี่ย อ่าโอเคตอนนี้นะฮะเรานะครับได้เข้ามาอยู่ในลำตัวของน้องเมื่อกี้นะที่ตามเรามานะครับน้องน่ารักอ่ะ นะครับผมแล้วเราก็เดินทางต่อไปนะครับสังเกตไหมฮะว่าในตัวน้องเนี่ยมันจะมีพวกของเล่นมากมายเลยนะครับน้องมันกินอะไรเข้าไปมั่งวะเนี่ย เอาเจออีกแล้วอ่ะแกอย่ามาสนใจฉันฉันไม่ใช่คนเมื่อสักกี้นี้อ่าโอเคไม่ใช่ก็ไม่ใช่ นะเราก็เดินเอา นะฮะไอ้เขียวๆนี่น่าจะเป็นน้ำย้อยนะฮะน้ำย้อย น้ำย้อยเขาก็มีสองสีด้วยนะ มีย้อยเขียวอ่อนแล้วก็ย้อยเขียวเข้มนะฮะ ไปนะครับอันนี้ อันนี้ปึ๊บเออไม่ยากไม่ยากอันนี้เหมาะกับเด็ก เด็กเลย เนี่ยลักษณะแบบนี้มันต้องมีอะไรกิ้งมาอย่างแน่นอน จวบ แน่เป็นไงนะฮะแล้วก็อันนี้น่าจะ เสี่ยงไปเลยไหม ไม่เอาดีกว่าวะ เออ รอดรอดรอด นะครับตรงนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นส่วนไหนนะส่วนไหนของลำตัวน้องนะแต่ว่าตรงนี้เรามาเจอในส่วนของกระดูกนะฮะนี่ กระดูกน้องก็ชิ้นใหญ่จริงว่ะ ไอของเล่นพวกนี้นี่อะไรเนี่ย อำนวยความสะดวกอย่างงั้นเหรอ เนี่ยไม่เราไม่ใช้นะครับผมเนาะตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นกระดูกสันหลังนะครับผมเนาะเพราะว่ามันเป็นลักษณะแนวตั้งนะครับ แล้วก็เป็นกลมๆแต่ว่า มันก็ไม่มีผล กับความสามารถของเรา นะฮะอ่ะกระดูกเขามีท่อด้วยฮะ ส่งไปยังโรงงาน โรงงานอะไรนี่มันอยู่ในลำตัว โดดไปเลย โดดไปเลย โดดเลย โดดเลย นี่ไม่ยากฮะอาศัยจังหวะนิดนึงครับเผอิญพี่เก่งเกิน นะแล้วก็ขึ้นไปตามแรงลมเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นลมอะไรฮะลมตดหรือเปล่า ตรงนี้น่าจะเป็นเปิดปุ่มฮะเปิด นี่จากประสบการณ์การเล่นออบบี้แนวนี้นะครับผมเนาะก็เอาท่อไปวางนะครับแล้วก็เราจะสามารถไปต่อได้นะครับผมเดี๋ยวกันเหนียวไว้แล้วกันนะครับอาจจะใช้แค่อันเดียวก็ได้นะแต่ว่าขออนุญาตใช้สองอันเลยนะครับเพราะว่ากันกันพลาด นี่ไงอันนี้รู้สึกว่าจะห่างนะครับดีและที่ ที่เราเอามาสองอัน เนี่ยเอออันที่สองกำลังมาเนี่ยครับผมเนาะเพราะว่าพี่รู้สึกว่าอันแรกเนี่ยไม่ไม่ถึงแน่นอนปึ๊บ ถึงไหม เดี๋ยวไปดูก่อนนะ จริงๆโดดอาจจะถึงก็ได้นะครับแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยนะ แล้วตอนนี้เรามาเจอหลุมอีกแล้วครับไม่รู้ว่าเป็นส่วนไหนอ่ะตูดหรือเปล่าเนี่ยรูตูดหรือเปล่า <laughs> นะครับอ๋อตอนนี้เราออกมาข้างนอกแล้วว่ะ เป็นภูเขาหรืออะไรเงี้ยเราอาจจะออกมาจากตัวเขาแล้วนะครับทางรูเมื่อกี้นี้นะครับผมเนาะ อันนี้น่าจะเป็นเดี๋ยวลองก่อนนะ เอาวิ่งไวว่ะ ปึ๊บ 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 เฮ้ยเชิบเฮ้ยเชิบ เฮ้ย เฮ้ยเกิน เฮ้ยเกิน เฮ้ย ยากเกิน เฮ้ย เฮ้ยเกินไปรอบเดียวผ่านเกินไป เอ่อพี่ต้องขอโทษด้วยนะครับว่า ไม่สามารถสร้างความตื่นเต้นให้พวกเราได้นะเพราะว่าพี่เก่งเกินไป <laughs> ตรงนี้คืออะไรฮะอาวุธนะครับอาวุธอาวุธโอเคอ่าโอเคตรงนี้เป็นรอบที่สองนะครับผมเนาะก็ขออนุญาตปิดเสียงไปนะก็ปิดเสียงเกมนะครับผมเนาะเพราะว่าพี่ไม่รู้ว่าเอ่อเสียงเนี่ยมันติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าพี่เหมือนกับเคยทำเกมอื่นแล้วมันติดไง ไป ไปไอตัวแดงโดดนะตัวแดงมันจะกระโดดได้นะครับแล้วก็รู้สึกว่าจะมีเมื่อกี้นะที่ตายนะครับก็คือตัวสีเหลือง นะครับตัวสีเหลืองมันจะวิ่งเร็ว สีแดงโดดได้สีม่วงเดินช้าๆเออเนี่ยสีเหลืองวิ่งเร็วมาแล้วแกไม่รอดฉันหรอกนะครับก็ยิงไปเรื่อยๆนะยิงไปจนหลอด เอช พี ตัวนี้หมดนะครับผมแล้วก็ เออไม่รู้ว่ามันมีกี่ตัวเหมือนกันนะครับอันนี้เราก็ไม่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 สามารถได้ยินเสียงพวกน้องได้นะครับว่าเขามาใกล้ตัวเราแล้วหรือยังอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าตรงนี้ก็ผ่านแล้วเสียงเอ่อยิงปืนหรือว่าเสียงเกมตื่นเต้นเนี่ยได้หมดไปแล้วนะครับ <laughs> โอเค วิ่งขึ้นไปฮะมันจะมีอะไรรอเราอยู่นะครับเดี๋ยวไปดูเลย นะด้านหน้าก็จะเป็นป่ารกทึบอีกแล้วนะฮะอ่ะเดี๋ยวเดินลงไปเลย ปึ๊บเนี่ยมองซ้ายมองขวาให้ดีนะครับเผื่อว่ามันมีตัวอะไรมานะครับผม นี่คืออะไรเนี่ยไอหมีสองตัวนี้คือทำหน้าที่อะไร Let's go นี่คือ รถนะครับหรือว่ายานพาหนะนั่นเองฮะเราขึ้นไปเลย เฮ้ยเฮ้ย ยิงได้อยู่นะยิงได้อยู่นะครับไม่รู้ว่ามันจะมีตัวอะไรโผล่มาหรือเปล่า ข้างหน้าคืออะไร อย่าบอกนะว่าชนะแล้วอ่ะ เกินไปนะเกินไป เฮ้ยจริงว่ะ เพราะว่าเราเห็นตัวละครของเราเอง น่าจะเป็นจุด เขาเรียกอะไรชนะแล้ว <laughs> เฮ้ย อย่าบอกนะว่านี่คือตัวฉันอย่างนั้นเหรอก็ชนะแล้วนะครับแต่ว่าเวลาเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็คือใช้เวลาไปแปดร้อยยี่สิบเอ็ดวินาทีนะครับผมซึ่งอยู่อันดับสามณตอนนี้นะครับของเซิร์ฟนะของเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวกเอ่อเพิ่มความสามารถนะครับผมเนาะชนะแล้วอ่ะเราจะทำอะไรก็ได้ระดับพระเจ้าอะไรอย่างงี้นะน่าจะประมาณนี้แหละนะครับสำหรับตัวเอ่อ Baby Bobby's Daycare นะครับผมแล้วก็น่าจบเพียงแค่นี้นะครับใครคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับหรือว่าสนุกนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมว่าบ๊ายบาย ชูการูน <laughs>